รุ่งเช้าพอตื่นนอนกันแล้ว เราก็ตรงไปที่น้ำตกบริเวณใกล้ๆกับแคมป์ของเรากันเลย เพื่ออาบน้ำล้างเนื้อล้างตัวกันให้สดชื่น แล้วก็ระหว่างทางก็ได้ชมนกชมไม้ไปในตัวด้วยนะครับ น้ำใสสะอาด เย็นฉ่ำชื่นใจดีจริงๆครับท่านผู้ชมครับ ได้อาบน้ำอาบท่ากันอย่างนี้แล้ว พวกเราก็สดชื่นแจ่มใส พร้อมลุยสำรวจป่ากันได้เต็มที่แล้วครับ ก่อนออกสำรวจ เราก็มาตกลงนัดแนะเส้นทาง
It was really
กำหนดเวลานัดหมายกันก่อนเพื่อความไม่ ประมาท
cold night, isn't it?
Yeah, because we slept next to the waterfall.
ท่านผู้ชมครับ วันนี้นะฮะเราจะไปสำรวจป่าไออีซาลูกัน แล้วก็ปรากฏว่าป่านี้มันใหญ่มากนะฮะมีพื้นที่เป็นร้อยๆตารางกิโลเมตร ผมอยากจะทราบว่าในป่านี้นะครับ มีพืชอะไรบ้าง แล้วก็มีสัตว์อะไรบ้าง มีการค้นพบกันแทบทุกเดือนนะครับ ว่ามีสัตว์แปลกๆ แล้วก็มีพืชแปลกๆ วันนี้ก็เหมือนกันครับ ผมจะออกไปสำรวจในป่านี้ก็คงจะใช้เวลาหลายวันนะฮะที่จะเริ่มต้นจากในวันนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมก็จะแบ่งกลุ่มออกเป็น2กลุ่มครับ ผมก็จะไปกับชาวพื้นเมือง ซึ่งเป็นเผ่าบาร่าที่อยู่แถบๆนี้แหละครับ แล้วก็เซิร์ชซึ่งเป็นผู้ช่วยผมเนี่ยนะฮะก็จะไปกับชาวพื้นเมือง เป็นเผ่าบาร่าเหมือนกันครับ อีกคนหนึ่ง พอวางแผนเดินทางกันเสร็จสรรพดีแล้ว เราก็แยกย้ายกันออกเดินทางทันที และที่เราออกมาสำรวจป่ากันในวันนี้ ก็เพราะอยากจะเห็นสัตว์โลกพิศวงของเกาะมาดากัสการ์ที่มีอยู่มากมายหลายชนิด รูปแบบของความหลากหลาย ของสิ่งมีชีวิตที่ไม่เหมือนที่ใดในโลกของมาดากัสการ์นี้ ต้องยอมรับนะครับว่าน่าทึ่งจริงๆ ซึ่งสาเหตุส่วนหนึ่งก็มาจากการแยกตัวของเกาะมาดากัสการ์ที่แยกออกมาจากทวีปแอฟริกาเมื่อหลายล้านปีก่อน ยาวนานพอที่จะให้สิ่งมีชีวิตที่อยู่บนเกาะนี้ มีการปรับเปลี่ยนแปลงตัวเองใหม่ จนมีวิวัฒนาการของตนเอง เกิดเป็นสิ่งมีชีวิตสายพันธุ์ใหม่ ที่มีลักษณะเฉพาะของตนเองครับ
Ambony be mihitsy le toerana misy anazy,
ท่านผู้ชมครับ
anankiray reo ohatra.
รู้สึกว่าทางด้านเซิร์ชจะเจอเรื่องน่าสนใจเข้าให้แล้วนะครับ
Azafady e? Aiza zao?
ชาวพื้นเมืองที่เป็นทั้งลูกหาบ แล้วก็คนนำทางของเรา
Ah,
หันไปเห็นที่เก็บศพ
hitako, hitako.
ประมาณว่าเป็นสุสานเก่าแก่เข้า ก็เลยชี้บอกให้เซิร์ชลองยกกล้องขึ้นส่องดู แต่เพราะมาแปลกใจตรงวิธีการชี้ของเขานี่สิครับ เพราะคนที่นี่ไม่ใช้นิ้วชี้ชี้สุสาน
Ay.
แต่กลับใช้กำปั้นชี้แทนครับ
Voninahitra an'le razana
ที่เป็นเช่นนี้เขาก็อธิบายกันว่า
De ato amin'ity toerana ty indray ahitantsika karazana gidro ato a, misy lemaky, misy ny sifaka, misy ny varika.
เป็นข้อ ห้ามตามความ เชื่อของพวกเขาครับ ว่าถ้าเจอสุสานแล้วก็ ห้ามใช้นิ้วชี้เด็ดขาด มิฉะนั้นก็จะเกิด
Ary ohatran'ny naheno mihitsy ankeo maraina.
อาเพศเหตุต่างๆเป็นอันตรายแก่ชีวิตได้
Misy mihitsy tao maraina tao satria izy notorana anatin'ireny lava-bato ireny a.
เขาก็เลยต้องใช้กำปั้นชี้แทน
Dia tandritandrify tato zay nisy an'ity anankiray naniry
ก็คงจะเป็นทำนองเดียวกันกับความเชื่อของคนไทยในสมัยก่อน
aty amin'ny vohitra aty.
ที่สอนลูกสอนหลานว่าห้ามชี้พระจันทร์
Fa izy
ไม่อย่างนั้นนิ้วจะกุดอะไรทำนองนี้นี่แหละครับ คราวนี้
Raha misy aminay aty.
ลองมาดูทางด้านผมกันบ้างนะครับ คนนำทางของผม เขาพบกับสัตว์หน้าตาแปลกๆชนิดหนึ่ง ก็เลยสะกิดบอกให้ผมเข้าไปดูใกล้ๆครับ
Any. ท่านผู้ชมครับ ในตอนเช้าๆเนี่ยนะฮะผมออกสำรวจสัตว์นะ เจอสัตว์ในประเทศนี้ค่อนข้างจะเยอะนะฮะ ตัวเล็กๆอย่างนี้นะครับอย่างนี้ก็มีฮะ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ไม่ทราบว่าตัวอะไรนะฮะ แต่ผมคิดว่าสัตว์ประเภทนี้นะครับ คงจะมีแค่ที่นี่แห่งเดียวนะฮะ
ทางด้านเซิร์ช ก็เดินสำรวจต่อจนไปพบกับน้ำตกใหญ่แห่งหนึ่งเข้า ซึ่งชาวพื้นเมืองได้เล่าให้เราฟังว่า ในป่าอีซาลูแห่งนี้ จะมีน้ำตกขนาดใหญ่อยู่ถึง3แห่งด้วยกัน ที่เซิร์ชเดินมาเจอนี่เขาเรียกว่าน้ำตกสีเขียว ส่วนน้ำตกอีก2แห่งที่เหลือ ก็เรียกกันว่าน้ำตกสีแดงแล้วก็น้ำตกสีดำ แต่สำหรับน้ำตกสีเขียวที่มีสีเขียวสมชื่อนี่ เซิร์ช แกไม่รอช้าล่ะครับ โดดลงไปเล่นน้ำฉ่ำใจไปเรียบร้อย
คนเดินป่าอย่างพวกผมเนี่ยนะครับท่านผู้ชมฮะ ได้ยินเสียงน้ำตกที่ไหนนี่ก็จะมีความสุขมากเพราะนั่นหมายความว่า ได้มีน้ำอาบแล้วก็มีน้ำใช้ดื่มใช้กิน แล้วก็ ยังมีทัศนียภาพที่สวยงามด้วยนะครับไม่ว่าจะน้ำตกที่ใดก็ตาม แล้วคราวนี้แหละ
Tandreo fa madama eto.
ฮะแล้วก็เจอน้ำตกอีกแล้วนะครับ
ทางด้านผม เราก็เดินสำรวจป่ากันต่อไป สภาพของป่าในบริเวณนี้ ก็ยังคงความบริสุทธิ์สะอาดตามธรรมชาติไว้ได้เป็นอย่างดีทีเดียวครับ เพราะยังไม่ค่อยมีมนุษย์มากหน้าหลายตาเข้ามารบกวนกันมากนัก
Fa tsy fantatsy na ho tonga any ambony be any na juste ato amin'le
แล้วผมก็ได้มาเจอกับสัตว์โลกพิศวง
kelikely ato.
ที่มีชื่อเสียงเรียงนามชนิดหนึ่งของเกาะมาดากัสการ์ กิ้งก่าคาเมเลียนยังไงล่ะครับ
นี่แหละครับท่านผู้ชมฮะ เจ้ากิ้งก่าคาเมเลียนฮะ ตอนนี้ก็ อยู่บนมือผมเนี่ยนะครับ น่ารักมากนะฮะแล้วก็ ในประเทศนี้เนี่ยนะครับ มีถึง131 พันนะฮะ แล้วก็ ในจำนวนนั้นน่ะ57 พันครับ ไม่พบที่อื่นนะนอกจากจะพบใน ประเทศมาดากัสการ์แห่งเดียวเท่านั้น แล้วถ้าผมทำให้มันกลัวหรือว่าทำให้เป็นอย่างไรถ้าจะทำบาปเนี่ยนะครับ เขาก็จะเปลี่ยนสีเข้าไปเรื่อยๆแล้วว่าตัวคาเมเลียนเนี่ยนะฮะ จะมีสีสันงดงามก็ต่อเมื่อเขาเข้าฤดูผสมพันธุ์เขาจะเปลี่ยนเป็นสีสดใสมาก บางทีเป็นสีชมพูก็มีฮะสีแดงสีน้ำเงินสีอะไรต่างๆนานา แล้วถ้าท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับจะเห็นว่าที่ขาเขาเนี่ยนะฮะ ขาของคาเมเลียนเนี่ยว่าไปแล้วเนี่ยนะครับเหมือนกับ เป็นสัตว์โบราณจริงๆนะฮะ ขาเขาไม่เหมือนสัตว์ใดๆในโลก แล้วตาของเขาก็เป็นสัตว์ประเภทเดียวในโลกอะ ที่ทั้งสองข้างนั้น ไม่ประสานกันนะครับ คือว่าทั้งสองข้างจะเป็นอิสระต่อกันโดยสิ้นเชิงนะฮะ แล้วก็สามารถจะมองได้ถึง 360 องศาด้วยกัน กิ้งก่าคาเมเลียนบนเกาะมาดากัสการ์นี้ ได้รับการยกย่องให้เป็นสุดยอดแห่งกิ้งก่าที่น่าพิศวงที่สุด แล้วเกือบจะครึ่งหนึ่งของพันธุ์กิ้งก่าคาเมเลียนที่พบในโลกนี้ ก็มีอยู่เฉพาะบนเกาะมาดากัสการ์เท่านั้นครับ นอกจากกิ้งก่าคาเมเลียนแล้ว ก็ยังมีแมลงรูปร่างหน้าตาสีสันสวยสดงดงามดูแปลกตาอีกมากมายเจ้าครับ พวกตั๊กแตนหรือว่าสัตว์ต่างๆที่นี่ก็มีแปลกๆเยอะนะครับ มีสีสันแปลกๆอะ สีพวกนี้นะครับเขาจะไว้ใช้พรางศัตรู แล้วก็ บางตัวก็เป็นอันตรายครับเอามาเกาะเนื้ออย่างนี้ไม่ได้นะฮะ แต่ตัวนี้ผมดูแล้วนี่ไม่น่าจะเป็นอันตราย ตั๊กแตนชนิดนี้นี่ ผมเองก็ยังไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อนเหมือนกัน ระหว่างที่เราเดินสำรวจป่าไป ก็ได้คนนำทางนี่แหละครับ ที่คอยอธิบายให้ข้อมูลต่างๆแล้วก็คอยชี้ให้ดูสิ่งที่น่าสนใจต่างๆด้วยนะ ท่านผู้ชมครับ ในขณะนี้เนี่ยผมอยู่ในป่าลึก ในสาธารณรัฐมาดากัสการ์ แล้วก็ อยู่กับบรรดา ตัวลีเมอร์ ซึ่งมีความใกล้เคียง กับมนุษย์มากที่สุดนะครับถ้าจะพูดถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมนะฮะ ตัวลีเมอร์พวกนี้เนี่ยนะครับก็มีลักษณะเหมือนลิงแต่ปรากฏว่าในประเทศมาดากัสการ์เนี่ยนะครับไม่มีลิงประเภทอื่นนะครับมีแต่ตัวลีเมอร์นี่นะ แล้วพวกมันก็เชื่องซะด้วยนะครับเพราะอาจจะเพราะว่า ไม่ค่อยได้เจอมนุษย์นะครับ นานๆผมคิดว่าร้อยวันพันปีจะเจอมนุษย์อย่างนี้สักครั้งหนึ่งก็ยังสงสัยมองกันไปมองกันมาครับว่า พวกที่ยืนดู พวกตัวเองอยู่ข้างล่างนั่นนะครับ เป็นสัตว์ประเภทใดกันแน่ในป่านี้
เจ้าตัวลีเมอร์เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมชั้นสูงจำพวกไพรเมต ที่เป็นพี่น้องกับมนุษย์เรา เป็นสัตว์ที่หายากครับ มีแหล่งกำเนิดเฉพาะถิ่นที่นี่เท่านั้น แล้วก็ใกล้จะสูญพันธุ์เต็มทีแล้วด้วยครับ
แถวนี้ก็มี ลิงลีเมอร์เยอะนะครับ แล้วก็บนต้นนี้นะผมเห็นอีก3ตัว จะเห็นว่า ตัวหนึ่งนะครับมีลูกอยู่ที่ท้องด้วยก็คงเป็นพ่อแม่ลูกนะครับ
เจ้าตัวลีเมอร์เป็นสัตว์สังคมครับ ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูง แล้วส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกมังสวิรัติ กินแต่ใบไม้ผลไม้ แถมยังมีนิสัยเชื่องไม่ดุร้ายครับ ลีเมอร์จึงเป็นสัตว์ที่น่ารักแล้วก็สวยงามมากครับ โดยเฉพาะลีเมอร์ซิฟาคัสพวกนี้